สหกรณ์ออมทรัพย์ปตทจำกัด
หลักเกณฑ์การกู้เงินจากสหกรณ์ ก่อนที่เราจะขอกู้เงินจากสหกรณ์ สมาชิกทุกคนควรรู้หลักเกณฑ์เบื้องต้นให้ชัดเจนค่ะ เช่น ต้องมีอายุสมาชิกครบตามที่กำหนด มีรายได้ประจำ และไม่มีหนี้ค้างชำระ สหกรณ์จะพิจารณาจากความสามารถในการชำระหนี้ วัตถุประสงค์ของการกู้ และหลักประกันที่เพียงพอ การให้ข้อมูลที่ถูกต้องตั้งแต่ต้น จะช่วยให้กระบวนการอนุมัติเป็นไปอย่างราบรื่น และป้องกันปัญหาในอนาคตค่ะ อย่าลืมเงินกู้จากสหกรณ์ คือเงินของสมาชิกทุกคน ใช้ด้วยความรับผิดชอบ เพื่อให้ระบบสหกรณ์แข็งแรงยั่งยืนค่ะ การค้ำประกันเงินกู้ เรื่องที่ควรรู้ก่อนเซ็นชื่อ การค้ำประกันเงินกู้ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ เพราะผู้ค้ำไม่ได้เป็นเพียงผู้ช่วย แต่เป็นผู้ร่วมรับผิดชอบหนี้เต็มตัว หากผู้กู้ผิดนัดชำระ สหกรณ์มีสิทธิเรียกให้ผู้ค้ำชำระแทนได้ทันที ดังนั้นก่อนเซ็นชื่อ ควรตรวจสอบความสามารถของตนเอง และเข้าใจเงื่อนไขให้ครบถ้วน อย่าค้ำประกันเพียงเพราะเกรงใจ เพราะลายเซ็นหนึ่งครั้ง อาจหมายถึงความรับผิดชอบอีกยาวนานค่ะ